เขินๆเหมือนกันเนาะเรียกว่าผู้จัดแต่จริงๆเราเป็นส่วนหนึ่งบริษัทครับเรียกว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งบริษัทดีกว่านะครับของ Idol Factory ที่แบบว่าเรียกว่ารับเป็นโปรเจกต์แรกเลยที่เราแบบว่าทำผลิตกันขึ้นมาก็เป็นแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับก็
จริงๆเออ
ครับ
โอเค
ตอนนี้ก็วันนี้เราได้ดูในโรงแล้ววันแรกเนาะแล้วเดี๋ยวเรียกว่าเป็น pre ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูกันเต็มๆในวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ดนี้แล้วสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับผมที่ช่อง สาม เอช ดี ตอน ห้าทุ่มครับ
จริงๆแล้วกับการก้าวเป็นผู้จัดนี่คือเร็วมากนะ
ผมยังรู้สึกว่าช้าเลยนะเพราะในในส่วนตัวผมอะปณิธานผมแบบผมมองไว้แบบใหญ่มากอะ
อ้าวเหรอ อืมอืม
ข้อหนึ่งเลยคือที่เราเลือกเลือกทำตรงนี้ครับเราอยากจะผลักดันในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว พลัส ในเรื่องของความเท่าเทียมต่างๆซึ่งในในณตอนนี้ครับผมอย่างผมเริ่มต้นตอนเนี้ยผมเริ่มต้นตอน
อืม ค่ะ
ยี่สิบ ต้นๆแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีแรงที่ขับเคลื่อนตรงนี้ให้มันสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่
อืม
อืม
ซึ่งบางทีผมเจ็ดสิบแล้วอะบางทีมันไม่ไหวที่จะขับเคลื่อนแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเราไม่รู้เหมือนกันใช่ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เริ่มต้นก็ยังช้าไปนะ
อืม
จริงๆอยากเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบสิบห้า สิบหกเลยอะ
อืม
ใช่ประมาณนั้น
ตอนนี้นักแสดงแบบในสังกัดหรือในค่ายอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะไหม
ครับ เอ่อตอนนี้ครับที่ที่เอ่อประกาศแล้วเนาะประกาศแล้วประมาณเก้าคนครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยใช่ครับผมจริงๆตอนนี้ก็มีมากกว่าเก้าแล้วแหละ
อืม อืม อืม
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอประกาศการนักแสดงจากในอย่างเรื่องนี้เองเรื่อง Grab เองหรือว่านักแสดงอีกหลายๆเรื่องใช่ครับ
จริงๆแล้วอะถ้าหนังมันประสบความสำเร็จอะจริงๆตัวนักแสดงอะเขาก็ต้องดังต้องมีชื่อเสียงตามแต่ตอนเนี้ยกระแสวายกระแสเลสอะไรมันเยอะมากจะผลิตออกมาทำยังไงดีอะเออให้นักแสดงเรามันมีชื่อเสียงเป็นที่ถูกใจ
ครับ ครับ จริงๆข้อหนึ่งข้อหนึ่งเลยครับเอ่อในในเรื่องตรงเนี้ยข้อหนึ่งเลยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญมันคือในเรื่องของหนึ่งคือความฝันของน้องๆ
อืม
สองก็คือในเรื่องของความสุขของผู้ชมทุกคน
ค่ะ
แล้วเราอะครับจะทำยังไงให้ผู้ชมทุกๆคนอะรู้สึกว่ามีความสุขไปกับในทุกๆเรื่องที่เราทำหรือว่าหลงรักกับตัวละครและกับตัวนักแสดงไว้ด้วยกันข้อหนึ่งคือผมเราเราไม่ได้สอนน้องแค่ในเรื่องของแบบว่าในวงการบันเทิงอย่างเดียวแต่เราสอนในเรื่องการใช้ชีวิตด้วยครับว่าข้อหนึ่งคือมาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีที่ไม่ใช่แค่เพียงว่าเรามาเพื่อเล่น
ค่ะ อืม อืม อืม
เรามาเพื่ออยากจะมีชื่อเสียงแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าคือเรามาเพื่อเป็นตัวอย่าง
อืม
แล้วส่งความสุขกับทุกๆคน
ครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
บทบาทของผู้จัด แล้วก็ที่เราเคยเป็นนักแสดงมาเนี่ยครับมันมีความแตกต่าง
ครับ
หรือว่ามันมีอารมณ์แบบแตกต่างกันขนาดไหนพี่เซน
สุดขั้วครับ <laughs> คือสุดขั้วเลยว่าตอนตอนที่เราเรามีโอกาสเป็นนักแสดงอะครับ
อืม
เราก็แบบเหมือนเหมือนนักแสดงอะจะจะได้บทที่ทางทางแบบทีมงานจะทำเอาไว้ให้
อืม
location เขาก็วางไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัดต่ออะไรเราก็รอดูเลยแต่พอพอเรามาทำตรงเนี้ยครับเป็นผู้จัดเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นทีมงานเองเงี้ย
อืม ครับ
โหตั้งแต่บทอะกว่าจะได้บทบทหนึ่งขึ้นมา โหเลือดตาแทบกระเด็นครับจนกระทั่งแบบพอถ่ายเองในแต่ละวันการประชุมเบรกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เล่ามาว่าแบบเออมันก่อนหน้านี้ที่แบบให้น้องๆทุกคนกว่าจะให้แบบพอเรารักแสดงเราไปเล่นทุกอย่างเขาทำให้หมดแล้ว
อืม อืม
แต่เนี่ยคือเราที่เป็นคนคิดเพื่อที่จะไปทำอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันต่างกันตรงที่ว่ามันคือคนวางแผน
อืม อืม
กับคนคนคนทำอะไรเงี้ยถ้าถ้าเปรียบเสมือนมันเหมือนบุญกับบูอะครับ
อืม
บุญกับบูจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยใช่พอพอมาตรงเนี้ยนักแสดงก็เหมือนเป็นตัวบู
อืม
คนทางทีมงานก็เหมือนเป็นเป็นตัวบุญอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ค่ะประสบการณ์ในวงการของเรานี่มีกี่ปีได้กี่ปีแล้วแล้วก็
อืม
สามปีเกือบสี่แล้วครับใช่
อืมได้มาถ่ายทอดอะไรให้กับน้องๆบ้างไหมเออ
ผมว่าเอ่อเยอะเหมือนกัน
อืม
ในในมุมมองในการเจอในการปรับตัวต่างๆอะไรเงี้ยน้องๆบางคนอาจจะยังยังเออเพิ่งเพิ่งแบบว่ามีแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็แบบเขาอาจจะเขินเขินเขินงงว่าฉันจะต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็เป็นการแบบแชร์กันครับหรือว่าอย่างที่บอกกันเรื่องการเป็นตัวอย่างที่ดี การแชร์ในมุมความคิดที่เราควรจะทำในทิศทางที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยใช่หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการแสดงต่างๆ ที่ผมรู้สึกผมยังไม่เก่งขนาดนั้นนะแต่ก็อาจจะแชร์ในมุมว่าเอ้ยตรงเนี้ยพี่เคยเป็นอย่างนี้มาลองเอาไปแก้ดูไหมลองไปทำดูไหม
อืม
อืม
ในวิธีพี่นะอาจจะไม่ดีก็ได้ลองปรึกษาคุณครูดูเพราะสุดท้ายครับอย่างในเรื่องเนี้ยเราก็ให้เอ่อพี่โค้ช
อืม
acting อะครับครูกล้ามามาช่วยในทำเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้คือเวลาการออกงานเนี่ยการวางตัวการ take care ทักทายสอนด้วยไหมกับนักแสดงเออ
อ๋อมีบ้างครับน้องๆอาจจะงงว่าแบบว่าคืออันเนี้ยเป็นคำถามบ่อยมากเวลาเราเดินมาครับเราควรจะ bye bye หรือควรจะสวัสดีก่อนดี <laughs> ซึ่งผมก็บอกกับน้องไปว่าแม้แต่พี่เองพี่ก็อะไรอะไรอะไรคิดได้ก่อนตอนนั้นเอาสิ่งแรกที่เราจะคิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
มีมีครับก็มีบ้าง
เราดูเราดูโตขึ้นไหมพี่เซ้นต์
ใช่
ในการที่มารับหน้าที่เป็นผู้จัดตรงนี้
เรียกว่าแก่ขึ้นก็ได้ <laughs> ก็จริงๆผมมองว่ามันเป็นหน้าที่อะครับเราเราเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราเราแบบอาจจะเพิ่มขึ้นมา
อา
เหมือนกับว่าการที่แบบว่าเออเราเราจะต้องแบบว่าเหมือนสมัยเด็กๆเราอาจจะยังเราไม่จำเป็นต้องท่องสูตรคูณก็ได้นะแต่ว่าพอมันเรียนเลขมาสักหนึ่งอะมันต้องท่องสูตรคูณให้ได้อะเหมือนกันนี่คือก็เหมือนมีหน้าที่ที่แบบต้องท่องสูตรคูณให้ได้ขึ้นมาประมาณนั้นครับ
อืม อือ ๆ ๆ อืม เรามีแอบคิดไหมครับว่า น้องจะไม่เชื่อถือเรา เพราะด้วยความเราก็อายุน้อย อย่างเงี้ย จะสอนยังไง อะไรอย่างเงี้ย มีการคิดไหมพี่?
ในมุมผมคือเราแชร์เป็นเพื่อนกันมากกว่าครับก็มันเป็นสไตล์เพื่อนกันเพื่อนแชร์กันเพื่อนคุยกันอะบางทีเวลาคุยกันจริงๆผมจะมีพี่เชนด้วยพี่เชนเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นหลักในในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น้องๆก็จะคุยกับพี่เชนในมุมผู้ใหญ่แต่ในมุมเพื่อนบางทีแชร์กันว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าเจอแบบเนี้ยเราเราจะแบบยังไงดีในในมุมของแบบนักแสดงด้วยกันก็อันนี้ถ้าเราเป็นอย่างนี้นะน้องๆก็คุยกับพี่เชนด้วยว่าอันนี้เซนเสนอมาแบบนี้เอา
อืม
<laughs> ได้ประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
แต่วันนี้เซนดู happy มากภูมิใจปลื้มปิติมากแค่ไหนคะวันนี้
ครับ ดีใจมากครับ <laughs> เรียกว่าแบบมันมันเป็นความสำเร็จแรกของเราด้วยอ่ะใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ่อการทำซีรีส์อะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่คาดคิดเนาะว่าวันหนึ่งเราเป็นนักแสดงเราจะผันตัวออกมาจากนักแสดงสู่การมามาทำตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันมันแปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นไปกับตัวมันมันในตัวด้วยครับ
อืม
แล้วงานแสดงเราจะ fade ไหม
ไม่เฟดครับรับเหมือนเดิมครับรับเหมือนเดิมปีนี้ก็เจอกันหลายเรื่องอยู่เจอกันหลายเรื่องอยู่แน่นอนว่ากลางปีเนี่ยที่ถ่ายจบไปแล้วเนาะที่ว่าจะฉายกำหนดฉายออกมาแล้วก็จะมีสองเรื่องครับที่ให้ดูกัน
ไม่ fade เออเราเหมือนเดิม เออเออ
Sing Again เองแล้วก็มีซีรีส์ของทาง Netflix เองอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็ยังมีเรื่อยๆครับเดี๋ยว ไม่เกิน สอง เดือนเนี้ยครับ ช่วงนี้ผมเวิร์กช็อปเรื่องใหม่อยู่ แล้วก็น่าจะได้ได้ได้ดูกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่มถ่ายทำเริ่มถ่ายทำกันแล้วได้ดูกันแบบน่าจะปีหน้าอะไรเงี้ยเรื่องต่อๆไปประมาณนั้นครับ
อืม อันนี้จะจะหลุดแนวแบบจิ้นไหมสายวายอะไรเงี้ยคือหลุดเป็น
อันนี้เป็นละครชายหญิงครับ ที่รับไว้เป็นละครชายหญิง
เออ
ใช่
แฟนคลับเขา happy ไหมอ่ะถ้าเราหลุดออกมาจากอ่ะ
happy นะครับ เพราะว่าตั้งเอ่อตอนตอนที่เล่นมาอย่างอย่างเรื่องชายหญิงเรื่องแรกที่ผมเล่นก็คือเรื่อง Red Fire Ghost
อื ม
Red Fire Ghost เองที่เล่นกับคุณออน บี เอ็น เค ก็กระแสตอบรับดีนะครับแฟนๆหลายคนก็แบบชอบอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
อ่าเรื่องเรื่องใหม่นี้ก็ก็พลิกบทบาทอีกก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ล่าสุดที่เป็น Sing Again ก็เป็นหนังเต้นครับ
อืม
หนังเต้นแบบสู้เพื่อฝันอะไรอย่างงี้ใช่ก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแฟนคลับให้กระแสตอบรับดีมากครับจริงๆต้องขอบคุณทุกคนที่คอยแบบให้กระแสตอบรับดีตลอดเลย
อืม อืม กลัวไหมอะว่าสมมติว่าดาราสายวายมาเงี้ยรับสายวายมาแล้วแฟนคลับอาจจะไม่อินบทบาทหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อาจริงๆผมไม่ไม่กลัวนะเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดอะครับมันคือการที่ว่าแม้มีเพียงหนึ่งคนดูอะเราก็ต้องเล่นเพราะเราเล่นเพื่อให้เขามีความสุข
อืม อืม ค่ะ
ถ้าถ้าเราโฟกัสว่าจำนวนคนหรือว่ากระแสขนาดนั้นน่ะมันจะทำให้เราเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกไม่ดีก็ได้นะรู้สึกแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นผมโฟกัสในเรื่องของว่าผมจะส่งความสุขให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดฉะนั้นเราต้องทำการบ้านการเป็นตัวละครให้ได้ดีที่สุดประมาณนั้นครับ
อืม อ่ะเดินมาเดือนนี้กุมภากุมภาเออ
ครับ เรื่องแห่งความรัก
ยังไงเออ
ใช่
นั่นแหละเดือนแห่งความรักแล้วยังไงดีกับความรักอะไรของเรา
ของผมใช่ไหม
ใช่
เหมือนเดิมครับยังคงยืนยันว่าเปิดโอกาสเหมือนเดิม <laughs> ยังคงโสดเหมือนเดิมครับแต่ก็อยากมีความรักกับเขาเหมือนกันใช่ก็ไม่ได้ปิดนะเปิดอะไรเงี้ยแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันจังหวะชีวิตหรือว่าอะไรมันอาจจะยังอาจจะยังไม่เจออาจจะยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ก็เปิดครับเปิดแบบพร้อมที่จะแบบเรียนรู้กับทุกๆคนใครที่แบบเข้ามาแล้วแล้วเออมันถ้ามันมันเขาเรียกว่าคลื่นมันตรงกันเนาะมันจูนมันตรงกันเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันอ่ะเออผมว่าก็
มีคนเข้ามาจีบเยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคนเข้ามาจีบเยอะไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยนะใช่ตอนนี้ไม่มีหรือไม่รู้ก็ไม่รู้ <laughs> นะครับใครคุยก็คุยไปเรื่อยคุยเล่นไปเรื่อยแบบว่าแบบชวนกันแบบโหกับแก๊งอะไรเงี้ยควรกินข้าวนู่นนั่นก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครชอบใครไม่ชอบอะไรยังไง
อืม
อาจจะแบบเป็นคน nonsense เรื่องนี้ด้วยผมรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบ nonsense ในเรื่องความรักอะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้ว่าชาวบ้านมาชอบหรือใครเขามาจีบใช่มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือไม่ได้ติดต่อกันแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยมากกว่าประมาณนั้น
งั้นสเปคของเราล่ะคนแบบไหนที่แบบที่เราอยากให้เข้ามาในชีวิต
ผมอะขอแค่คนเข้าใจเลยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันคือความเข้าใจ
อืม
คนที่เราอยู่ด้วยเราสบายใจเข้าใจและมีความสุขเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคือสมมติสเปคอะครับหล่อสวยเงี้ยเด็กๆอะเราเรารู้สึกเราเราแบบอยากจะเป็นอย่างนั้นเราจะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายเราจะเข้าใจคำว่าหล่อสวยไม่สำคัญสำคัญที่สุดท้ายแล้วคนนี้คนที่เราสบายใจที่สุด
อืม
ประมาณนั้น
อย่างพี่เซ้นต์เนี่ยโตในการทำงานแล้วทีนี้เหมือนกับแบบว่าถ้าสมมุติมีใครมีหวานใจอย่างเงี้ยครับเราจะมีเวลาแบบดูแลเขา
ครับ
take care เขาอย่างงี้ไหมพี่เซ้นต์
อืม ผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าตอนมีจะเป็นยังไงแต่ว่าสันนิษฐาน
อืม
ก็น่าจะแบบผมเป็นคนชอบ take care มากอะไรเงี้ยก็คงจะแบบพยายามดูแลให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะแบบถ้าตัวไม่ถึงของต้องถึงละอะไรอย่างเงี้ยเอ่ออาหารขนมอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม เอาเอาเอาเป็นว่ากุมภาก็อยากมีคนกุมมือสักทีนะ
ครับ อยากมีคนกุมมือเหมือนกันครับกุมใจผมด้วยเนี่ย นะครับผมแต่อย่ากุมมือนะครับกุมมือมาดูแอบหลงรักกับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับรับวาเลนไทน์นี้ประมาณนั้น
โอเคขายของเก่ง
โอเคครับ
ขอบคุณครับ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 เย้ขอบคุณครับ
โอเค
ได้ อันนี้คืนยังไงก่อนดี
คือยังไว
โอ้ได้ครับ โอเคได้ไหมได้ไหม ได้ครับโอ้รับไหวไหมพี่ได้ได้ได้โอเคขอบคุณครับ
วางลงที่พื้นไปเลยเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์ อันหนูก็ไม่เกินนะ
ครับ ครับ เอาวิดีโอได้ไหมครับก็ได้หมดเลยก่อนแล้วครับจะเป็นวิดีโอ
เจ๊กล้องนี้ด้วยโอเค
นะครับ ครับ
มีกล้องไหนเห็นบ้าง ทำได้ไงวะ
ครับ
ไม่ไม่เห็นเลยนะพี่ไม่เห็นว่ามันร่วง ใช่ มันตกลงมานี่ก็แบบ
ครับอันไหนเอ่ย อะไรนะครับ เดา โอเค ครับผม ครับอันไหนนะฮะทำไม่เจอโอเค ได้ครับ ครับ ได้ครับ ครับ ได้ครับ